ด้วยนะ ด้วยนะ อุ้ยโอ้ยหนูลืมวัดโอ้ยตายแล้วลืมวัดอ่ะขอโทษดี
อุ้ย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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังกัดไม่โดนยังกัดไม่โดน
ว้ายตายแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
อุ้ย เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ตกใจหมด
วิ่งกัดเลย อืมพุ่งออกมา
ใหญ่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่เท่าไหร่นะใส่ประมาณ
ตัวผู้เหรอ
อ่า พอปลาติดใช่ไหมหนูว่าคลายเบรกออกนิดนึงให้มันได้วิ่งหน่อย
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเรือเรามันกดอ่ะเราจะเอาไม่ทัน
เฮ้ยพี่เดียวแล้วเรามีสวิงไหมเนี่ย อ๋อแต่มีสวิง <laughs> เราไม่ได้เอาสวิงมา
ไซส์ดีประมาณสาม สามสี่ ไม่ได้ตาก็ได้เดี๋ยวผมลากไป ฮึบ เรียบร้อยไม่มีขึ้นตบไม่มีอะไรทั้งสิ้นขึ้นใส่ทันทีเนี่ยน้องดีมพี่ตกให้ดูตัวหนึ่งก่อนเดี๋ยวถึงคิวน้องดีมนะนะก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับน้องดีมพูดหน่อย
กราบสวัสดีค่ะ
วันนี้ผมก็อยู่ที่บึงละหารนะ มาตกปลาชะโดนะครับวันนี้ผมก็เอาเหยื่อกบยาง Black Mamba มาตกนะนี่ตัวแรกของเราเนี่ยขึ้นกัดเลยนะไม่มีตบเลยนะนี่เป็นปลาตัวผู้นะครับ Black Mamba นะครับกบยางรุ่นใหม่ของเรานะ ขึ้นตีน้ำง่ายครับกรอขึ้นมาตีน้ำตุ้มๆง่ายแล้วที่สำคัญเวลาปลากัดเนี่ยเราใช้เบ็ดหกโอนะคือถ้าอยู่คืออยู่เลยตัวนี้ก็เกี่ยวทะลุแก้มเลยไหม คืออยู่เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้น้องดีมตกแล้ว คืออุปสรรคของมันอ่ะบนนี้มันจะมีพวกกอสาหร่ายเยอะใช่ไหมถ้าเรากอเร็วปูดปูดปูดเหมือนเราแบบหนูตีปลาป่าเนี่ยปลาจะกัดไม่ทันหนูกอเรื่อยๆเลยแต่พวก
ใช่
Black Mamba เนี่ยมันจะตีน้ำดี โอ้โห
อุ้ยเน้นเน้นแหกยังแหกไหม
ยัง ไม่ไม่ไม่แหกไม่โดนโอ้วิ่งวิ่ง
อะไร
นี่นะครับกบยาง Black Mamba เปิดตัวตอนเช้าก่อนเลย
นั่น
ไปเดี๋ยวไปเอาข้องนู้น
ยังส่งเหยื่อไม่ค่อยแม่น
อืมไม่เป็นไร ตรงนู้นนะตรงนู้นใครเห็นบ้างนะมีคอกอยู่นะตรงนู้นนะ
ถุงมือ
ไต่เขากำลังกระเถิบเรือเข้าไปหาคลอกให้นะครับนี่น้องดีมก็เตรียมตัวแล้วเอาจริงแล้วใช่ไหม
จริง
โหต้องถอดเสื้อด้วยเอาจริงอ่ะ โอ้โหขนาดนั้น
มันตื่นเต้น
อ๋อมันตื่นเต้น โอเคเห็นยังหนูใกล้ๆหนูแล้วเนี่ย มันดำน้ำอยู่มันดำน้ำอยู่ ปั้นสู้แล้ว
หูตกใจหมด เฮ้ย
ตกใจอะไร
เมื่อกี้นึกว่าเอาแล้ว
เอา ย้ำช่องเดิมนั่นแหละ ดี
อุ้ย
อุ้ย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 
โอ้ยหนูลืมวัดโอ้ยตายแล้วลืมวัดอ่ะขอโทษดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังกัดไม่โดนยังกัดไม่โดน
ว้ายตายแล้ว
ไม่โดน
ขาสั่น
ขาสั่นเอา เจ็ดแปดแล้วมั้งไอ้ห้าหกโลอ่ะเอา
โอ้ยตายแล้ว มันจะเอาอีกไหมเนี่ย
เอามันโมโหแล้ว เนี่ยเออกอแบบนั้นแหละเมื่อกี้มันโดดกัดไม่โดนพอมันกัดปึ้มอ่ะมันจะกดเหยื่อหายไปเลยแล้วหนูก็หย่อนสายแล้วก็วัดเลยหย่อนคันแล้วก็วัดเลยหย่อนคันกอตึงวัดซ้ำเลย อยู่ช่องเดิมนั่นแหละ
มันกดเหรอมันกดลูกเหรอ
ไม่ต้องกอเร็วดิเรื่อยๆแบบเมื่อกี้ดิ
โอ้ยมันไปนู่น
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเฮ้ย ขาสั่นเลยเหรอ
โอ้ยตายแล้วส่งเหยื่อไม่ได้
<laughs> จิบคู่เลยนะครับตอนนี้น้องดีมเขายังมองไม่เห็น ยังยังไม่เห็นมองทางขวา
ไม่เห็น
เอาเนี่ยตรงหน้าตรงๆอะมองหน้าตรงๆน่ะขึ้นแล้วตี
ไหนวะ
เอ้ยดีถึงดีถึงดีถึงดีทางขวาดีขึ้นนะปิ๊บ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 นั่นนั่นนั่นเอ้ย เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
โอ้
นั่นแหละตรงนั้นแหละ ยกไปคันขึ้นแล้วกอ
อุ้ย อุ้ย
เรียบร้อยอยู่อ๋อเออนั่นแหละอยู่แล้ว
อุ้ยอุ้ยหลุดไปเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยตายแล้ว
กลับมาเช็คเหยื่อกลับมาเช็คเหยื่อก่อนมาเช็คเหยื่อก่อน วัดโดนป่ะไหนดูดิ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วมือสั่น
<laughs> มือสั่น
อุ้ยเมื่อกี้ยังอยู่จังเลยแต่ว่า
เอาไม้เอาไม้ตีไม้ตีไม้ตีไม้
แต่ทำไมหลุดวะ
หนูก็วัดซ้ำสวยด้วยนะเอาตีที่เดิมเลยมันมีคู่
อ๋อขวา
มือมืออย่าสั่นมืออย่าสั่นมืออย่าสั่นตีเป็นแม่นมืออย่าสั่น
หูกัดไปสองทีแล้วเนี่ยผู้ตาย
อ่ากอเรื่อยๆกอเรื่อยๆยกไปคันกอเรื่อยๆ
แล้วดุด้วยนะดุด้วยนะ ไอ้ไม่ใช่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 
หันไปคันตรงๆแล้ววัดตรงๆขาขาดขาขาดส่งกบมาไปเกี่ยวว่าขาขาดแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค ค่ะค่ะ โอ้ยพี่เดียวพี่เดียว
<laughs> ขาขาดแล้วกบขาขาด
โอ้ยพี่เดียวเร็วเร็ว
ขาหายสั่นยัง
ดีขึ้น
ดีขึ้น เดี๋ยวรอปลาขึ้นก่อน สมมุติหนูตกใช่ป่ะหนูกอคันมาตรงๆเลยรอปลากินเราแค่หย่อนเพราะว่าพี่บอกให้หนูยกปลายคันขึ้นใช่ป่ะ
เออ
พอปลากินหนูลดปลายคันลงพอสายตึงหนูวัดเลยไม่ต้องส่งนู่นหนูไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ขึ้นแล้ว สวยยกปลายคันขึ้นเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหนูใจเย็นกัดตูมกัดตูมปุ๊บลดไปคันนิดนึงลดไปคันก่อนลดไปคันก่อนให้มันอมนิดนึงเอาซ้ำ เอา ร้อนอยู่ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตีใหม่ตีใหม่ ใจเย็นตีใหม่ตีใหม่เป็นไรเป็นไร
งานงานเข้าแล้วงานเข้า
เป็นไรงานเข้า
งานเข้า
เอาเอา เอาค่อยแก้ค่อยแก้ค่อยแก้
โหพี่เดียวแก้ยากมาก
เร็ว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 แก้เร็วแก้เร็วแก้เร็ว
ไอ้คัน มาคันใหม่คันใหม่
แก้เร็วไม่ไม่ไม่ใหม่แล้วกันแก้เร็วแก้เร็ว
โอ้ยมันแก้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นปม
แก้เร็ว แก้ แก้เร็วแก้เร็วแก้เร็วเร็วเข้าเร็วเร็วมืออย่าสั่นแก้เร็วเร็วปลาขึ้นแล้วเร็วเร็ว
เดียว เอาคันใหม่
เร็ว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 มันต้องใช้คันนี้ปลามันใหญ่ ปลามันใหญ่ต้องใช้คันนี้
โอ้ยตายแล้ว
<laughs> เทเรียบร้อยแล้วนะ
ปกติตกชะโดไม่ค่อยได้ใช้เหยื่อไอ้นี่ไงผิวน้ำ
ตีแต่ปลั๊ก <laughs> ปลั๊กมันกัดแล้วมันติดเลยไง
กัด
เอาหน้าหนูเอาเอามาอีกแล้วหน้าตรงหนูเนี่ยที่เดิมเลยเนี่ยที่มันกัดสองตูมน่ะ
ไหน
หน้าเนี่ยที่ที่มันกัดหนูสองตูมน่ะแหละเออ
ลืมไปหมดแล้ว
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละเออ อ่ายกไปคันแค่นิดนึงแล้วกัดจะได้หย่อนได้ ก่อนเนียนๆก่อนเนียนๆหนูก่อนเนียนๆใจเย็นก่อนเนียนๆหนูมือสั่นไปหมดแล้วเนี่ยเอาขึ้นแล้วนะเห็นไหมน่ะ อ่า
ก็
เออกอมาเรื่อยๆเนียนๆ พยายามผ่าคอกให้เก็บเก็บแล้วกอใหม่ผ่าคอกเลย มันมีน่ะน่ะเอา สวย เออ รถรถคันเออ
โอ้ยพี่
ไม่เป็นไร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 ขาหายไหม <laughs> โอ้ยหายสองข้างเลย
โอ้หายสองข้าง
<laughs> โอ้ย โอ้โห หายสองข้างเลยดิม
ก็ไม่ได้ส่งใช่ไหม
ไม่ได้ส่งหนูว่าเลยใจเย็นใจเย็น
ขาเลยหายเลยเนี่ย
เออใจเย็นก่อน
โอ้ยพี่เดียวตกดีกว่ามั้ง
ไม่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 หนูไม่ต้องใจร้อนหนูลดคันแล้วก็หย่อนมันนิดนึงเหมือนปลาช่อนเหมือนปลาช่อนมันคือปลาช่อน เราคิดว่ามันคือปลาช่อน เออปลาช่อนใหญ่คิดว่าคือปลาช่อน อย่าไปเครียด ตีใส่เนียนๆนะก็ผ่านเนียนๆนะ อ่าสวยยกไปคันขึ้นก่อนเนียนๆมันคือปลาช่อนใหญ่เออไอ เออ หย่อนหวด
ไอ้มันไม่ใช่มันไม่ใช่
อุ้ย กัดไม่โดนเหรอ กัดไม่โดนกัดไม่โดนกัดไม่โดน
เอา เอาเอา
เอาเอาเอา
โหยหย่อนนานหย่อนนาน
เออทำไมหัวเข่ามันสั่นอย่างนั้นนะดีม ฮะ
มันอยู่หน้าเรือ
ทำไมหัวเข่ามันสั่นอย่างนั้นมาลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับจะดูว่าดีมจะได้ไหม
แล้วมันออกโล่งให้ด้วยนะ
<coughs> เอา อ่ากอเรื่อยๆช้าๆใจเย็นหนูใจเย็น
พี่เดียวมาตก
ขาไม่เหลือหมดแล้วดูดูดิโถ่เอ้ยหนูใจเย็น
พี่เดียวมาเถอะพี่เดียวตกก่อน
นี่ขากบไม่เหลือแล้วเนี่ย
ทีเดียวมันจะไม่ไหวแล้วมันจะเหนื่อยแล้ว
อะไรไม่ไหวหนูอะไรจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
เอาให้ได้ดีปลามันกัดหนูใจเย็นหนูหนูสมมติปลากัดหนูหนูตั้งเลยนับเลยหนึ่งสองสามกอสายตามเหมือนปลาช่อนแล้ววัดอ่าโอเคไหม
โอ้ย
อ่า เอาทำไมคนเกี่ยวกบมือสั่นวะ
ไม่เดียวมันดุด้วยนะ
นี่ครับกบยาง Black Mamba นะครับ ตกแล้วก็จะบ้าไปเลยนะ วัดไม่วัดไม่ติดนะดิมวัดไม่ติดใจเย็นๆหนูใจเย็นๆใจเย็นๆเลย ปลาปลาเหนื่อยแล้วปลาเหนื่อยแล้ว ให้ลูกมันขึ้นอีกทีนึงอย่าเพิ่งตีนะให้ลูกมันขึ้นก่อนอ่าขึ้นแล้ว
โอ้
ตบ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 แล้ว <laughs> หมดแรงแล้ว เอาอันนี้ช้าๆเลยพอช้าๆผ่านมัน แบบไม่มีพิษไม่มีภัยอ่ะเออ
ไอ้
เรียบร้อย ฮะ
เฮ้ยมันก็
สมมุติปลากัดนะ ปุ๊บหย่อนคันสายตึงค่อยวัดแต่เมื่อกี้สายมันยังไม่ทันตึงดีแต่ว่าเมื่อกี้หนูหนูวัดโดนมันนั่นแหละแต่ว่าถ้าถ้าสายมันยังหย่อนอยู่อ่ะหนูจะวัดไม่แน่นจะวัดไม่เขาเรียกว่าจะวัดอะไรจะวัดไม่เข้าเพราะสายมันโค้ง
ไม่ทะลุ
ไม่งั้นถ้าหนูก็กอนิดนึงถ้าหนูกลัวไม่มั่นใจอยู่บนบัว ปล่อยให้มันพักนิดนึงก่อนปล่อยมันพักก่อน พี่สงสารปลาแล้วตอนเนี้ย <laughs> พี่สงสารปลาแล้วเนี่ยโอ้กี่ทีแล้วเนี่ยปลาเนี่ย
คนพักก่อน โอ้โหแล้ว โหนับไม่ถ้วนเลยอะ
กบนี่ตายไปสี่ตัวแล้วนะ <laughs> นี่กบตายตัวที่ห้าแล้วมันกัดโดนหมดเลยนะเนี่ย จิบแล้ว ดี อุ้ยจะเอาจะเอาจะเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาซ้ำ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  หนูคิดว่าหนูจะได้มันไหมคอกเนี้ย สองตัวเนี้ย เฮ้ยทำท่าจะขึ้นเว้ยคิดว่าได้ไหม
ไม่ได้
คอกนี้ถือว่าพาดีมาซ้อม ซ้อมจะได้ไม่ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ แล้วมันกัดทั้งสองตัวเลยนะคอกเนี่ย
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เจอคอกใหม่
เสียเหยื่อไปเยอะมาก
โอ้นี่ถ้าพี่ขายเหยื่อให้ดีมพี่รวยแล้วเนี่ย นะไปอย่าไปหาคอกใหม่กัน
โอ้ย ตบดีจังเลยเนาะผิวน้ำเนี่ยเนาะ
ใช่ตบปุ๊บ
ลูกขึ้นละ
ตบปุ๊บปับปุ๊บปับเลย
ลูกขึ้นแล้วนะเร็วๆ
แต่เย็นๆ
นี่ เล้าไม่ได้เลยนะ
เอาลูกออกขวาแล้วอุ้ยตาม ไอตัวนี้ตัวผู้แน่ๆ อุ้ย นี่นะเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยรอจังหวะ
โดนอีกแล้วนะนาเดียว
โดน โดน นี่
อีกตัวผู้เหรอ
ตัวผู้ตัวผู้เนี่ยพอเข้ามาใกล้ๆเรือหนูต้องพยายามต้องต้องพยายามดูดูปลานะถ้ามันใต้ท้องเรือต้องกดคันตามนะ
อ่ะ
อืม เห็นว่าพี่ไม่ได้วัดเลยนะพี่ไม่ได้วัดเลย
แบล็คแบมบรา
Black Mamba นะครับต่อไปคิวน้องดีมนะอ่ะ เอาตัวเมียขึ้นมาดูดิ ตัวเมียตัวใหญ่นะอ่ะตัวเมียตัวเมียกลางลูกตัวผู้อยู่นี่แล้ว
โอเค โอเค จะลองดู
เอาละครับ อ่ะ เอาละครับตอนนี้คิวน้องดีมนะตกให้ดูแล้วนะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อน ไม่ต้องไม่ต้องใจร้อนคือแบบขอให้มันอาตีขอขอให้มันกัดแล้วดึงตึงๆลงไปหน่อยไอ้ดีม set set เบรกก่อนเซตเบรกก่อนที่คลายเบรกอยู่อุ้ย
โอ้ย
จะเอาจะเอาเซตเบรกแข็งๆเลยแข็ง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  อ่าโอเค โอ้ลงไปจะเอาเลย ตีซ้ำได้ตีซ้ำได้แล้วกอมาเรื่อยๆ
รอขึ้น
อันนี้ตีใกล้เกินตีเลยเลยหน่อยน้ำมันโล่ง เดี๋ยวรอข้อขึ้นก่อน รอข้อขึ้นก่อน mission complete แน่ๆใจเย็นใจเย็นรอแป๊บเดียวเดี๋ยวรอเมียขึ้นมานู่นไปที่บัวละ
โอ้ย ลม
อยู่ที่บัวละอยู่ที่บัวละตีใส่กลางบัวเลย ดี
ใกล้ไปอีก
การ์ดโอ้ย้ตบตบตบ
โอ ยตบ โอ้ย ตายแล้วใจฉัน
ตีซ้ำเร็วๆเข้า ซ้ำซ้ำซ้ำ ไม่ต้องกอเร็วเอามาเรื่อยๆนั่นแหละดี ไม่หนูค้างกลางวัวดิ
เออ มัน ไม่มา
หนูอย่าหนูอย่าไปตีล่อมันออกจากที่เดิมกลางวัวกลางบัว
เผื่อจัด
ถ้าอยู่ในตำแหน่งอ่ะใกล้ๆอ่ะก็กอมาเรื่อยๆอย่าไปกอหนีมัน อ่ะรอมันขึ้นก่อนรอมันขึ้นก่อน ดีกอดีๆ โอ้โหมันยังไม่ทันกดเลยหนูหนูใจเย็นหนูใจเย็นมันยังไม่ทันกดเลย หนูใจเย็นหนูใจเย็นมันยังไม่ทันกดเลย
โอ้ยตายละ
กอมาเรื่อยๆอย่าเพิ่งวัดรอให้มันกดตุ๊บลงไปเลย ตีซ้ำไปที่เดิม ใจเย็นๆหนูใจเย็นๆนะใจเย็นนะลูก
ติดบัว
รอมันขึ้นก่อน ใจเย็นๆพอกดแล้วรู้สึกว่าคันตึงๆอ่ะกอแล้วตึงๆอ่ะมันไม่คลายหรอกเราก็วัดตึงๆอ่ะรู้สึกตึงๆมือเลยอ่ะตึงปลายคันอ่ะ ใจเย็นๆพอปลากัดใจเย็น ลดลดไปคันลง
เอ้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
เอาขาไปตีไปเมเดะด้วนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แสดงว่ายังส่งยังส่งไม่พออ่าเรารู้แล้วส่งไม่พอเอาใหม่เอาใหม่ ปลากัดค่ายเฉย วันนี้มาเปลี่ยนเหยื่อ ไอคนถ่ายเนี่ยมือสั่นหมดแล้วเนี่ย หน้าดิมหน้าตรงในกลางกลางบัว
ไหนอ่ะ อ๋อ
อ่าเลยเลยโอเคสวย ตามมาเอามาเรื่อยๆ
อุ้ย ฟูอีก ฟูอีก
สวย
อือหือ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนซ้ำเลยกอมาซ้ำใหม่ซ้ำใหม่มันตบมันตบ มันตบ มันตบ อ่ะรอข้อขึ้นหน่อยรอข้อขึ้นรอข้อขึ้น ดี ตายไม้นี้แหละ
โอ้
เร็วไปเร็วไปเร็วไป
หายใจว่าทั่วท้องเลย
เร็วไปเร็วไป
โอ้ ยังยังยัง
ยังใช่ไหมยังเออเออนะแบบนี้ถูกต้องไม่ต้องไปวัดมันไม่ต้องไปวัดมันพอกอรู้สึกว่าคันตึงๆอ่ะคันตึงๆอ่ะ จิบซ้ำแล้วเอ้ามันดุมันดุแล้วมันดุแล้วมันโมโหแล้ว น้ำมันดันดันอยู่ใต้ผักอยู่นะมันจะเอาอยู่นะ ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย ซ้ำเลย
อื้อหือยัง
ไม่โดนไม่
ไอ้เอ้าอะไรวะ รู้สึกว่าตึงอะไรวะ
เออปลามันคาบลงไปปลามันคาบลงไปขาขาดอีกแล้วเอาตีไปใหม่ตีไปใหม่
อุ้ย ขาขาดอีกอะ
โอ้ย
แม่งเอ้ย
ขาขาดอีกแล้วปลาตัวใหญ่ด้วยดิ
โอ้ย
ตามตามตามซ้ำซ้ำให้ไวกอเก็บซ้ำให้ไว กอเรื่อยๆกอเรื่อยๆปลาตามแล้วเออ มันอยากจะเอาแย่แล้วแหละมันรอผัวมันอยู่
โอ้
วัดเออ
โอ้ย
วัดออกข้างอีกแล้วหนู หนูวัดออกข้างทุกครั้งเลยอ่ะ หนูหนูรู้ยังว่าทำไมถึงไม่ติดเพราะว่าหนูชอบกอเอียงข้างพอหนูกอเอียงข้างมาเนี่ยพอปลากินอ่ะหนูวัดเนี่ยคันไปข้างหลังทุกครั้งเลยพี่บอกให้หนูกอแล้วปลายคันชี้ข้างหน้าพอปลากินปุ๊บยดลดปลายคันลงแล้วเรากอสวนสายตึงๆแล้ววัดขึ้นข้างบนเราจะได้มีแรงวัดเยอะๆหนูกอออกข้างทุกครั้งเลยวัดเข้าแล้วเหมือนกับมันวัดดังฟลืดเลยคือมัน เบรกมันไหลออกปลามันก็เลยน่าจะจะเจ็บแล้วทีนี้ลูกมันก็วนไปวนมาเดี๋ยวเราหาคอกใหม่ ท่านผู้ชมครับช่วยลุ้นไปนะครับปลาจะเข้าป่าไปแล้วนะครับเอาดูครับมันตีไปไหนก็ไม่รู้นะ
ก็เผื่อเผื่อ
โอ้โหเผื่ออะไรขนาดนั้น เมื่อกี้มันออกจะเอาแล้วตีขึ้นป่าแล้วลากลงมากัดแน่ๆเร็วฟองฟอดแล้ว โอ้โหดูตีดิ
ต้องเผื่อมันต้องเผื่อ
โอ้โหเร็วป่าก็จะกัดแล้วเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วตี ไปกดดันในดีมนะ สวย วัดแรงๆเลยนะแรงๆเลยนะ
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเร็วซ้ำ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 
โอ้ ย หูยแม่งตัวเล็กว่ะ
เลขห้าเลยตัวเริ่มเลยสามนูเลยโอ้โหแล้วไปตีใส่ปลาอีกตีดีๆเร็วๆแล้วยลดคันนะอย่าวัดเลยนะลดคันก่อนนะพอสายตึงหวดแรงๆสวยนี่แหละเอาเตรียมพร้อมรับแรงปะทะเก่งรอเลย คอกอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่กลางคลองแล้ว สวยก่อดีๆเลย ตามดันแล้วดันแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหม เก็บเราซ้ำใหม่เร็วๆเข้า โอ้ผมก็ลุ้นนะท่านผู้ชมผมก็ลุ้นนะดูเอาความโลภของคนนะเอา สวย มันจะเอาแล้วมันจะเอาแล้วไปคันตรงๆ ไม้ไม้ตีไม้ตีไม้ดักซ้ายหน่อยดักซ้ายหน่อยซ้ายคอก สวยนั่นแหละเอาก่อตรงๆ ตบโอ้ยตบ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 มันตบมันตบมันตบ
โอ้ย
ตบเร็ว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 ตบ สวยโหมันโดนแน่แหละ กอผ่านช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยมันเริ่มตบแล้วมันจะเอาแล้วแหละ สวย ตามแล้วตามแล้วย่อคัน ไม่โดนไม่โดนกอกลับมาเออเออเออแบบนี้ถูกต้องแล้วแบบนี้ถูกต้องแล้ว ปาล์มจะเอาอยู่แล้วเออสู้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 ทุกคนเป็นกำลังใจให้ โอ้โห ตึงไหมไม่โดนไม่โดนกอต่อกอเรื่อยๆเอาให้โดนก่อน
ขาดปะเนี่ย
ไม่ไม่ ตีออกซ้ายหน่อย ก่อนเรื่อยๆช้าๆ ตามละตามละตามละเออนั่นแหละประมาณนี้แหละเดี๋ยวมันใส่มันเอาตีออกล่องนะล่องล่องซ้ายล่องซ้ายที่มันกัดง่ายๆเออวัดขึ้นตรงๆเอาวัดขึ้นตรงๆนะ สวยตูม กอกอ หนูกอด้วยดิกอกอกอ
ไม่หนูคิดว่ามันคาบไปแล้วอ่ะ
ไม่ไม่หนูกอเลยกอถ้ามันตึงก็วัดกอก็ตึงก็วัด
ไอ
เออเอออยู่แล้วเว้ยโอ้โห
โอ้โห
วัดแรงกว่านั้นอีก
โอ้
หนูไปวัดออกข้างอีกแล้ว
โห
โอ้ยตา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 ย
โอ้ย เมื่อกี้แม่งดึงขาดไปเลย
เดี๋ยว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 แป๊บนึงตั้งสติก่อนหันหน้ามาตีไปไปคันชี้ตรง
เออ
ปากันปุ๊บรถคันลงกอแล้วหวดขึ้นตรงๆแรงๆมันจะหนีแล้วปลากัดวัดติดด้วยตะเกียแรงๆ
วัด อยู่ไหนอ่ะ เนี่ยเหรอ
เอาตี ตรงๆกอเข้าใกล้ๆแล้วช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อยเออ ตัวหนึ่งมันยังไม่โดนแต่ตัวนี้แม่งโดนไปแล้วเนี่ย
ปูปะ
ไม่รู้แล้ว โอ้ยแล้วไม่เอาเลยทีนี้ โอ้โหกระโดดกระโดดอันเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้ตัวเมื่อกี้กัดโดนตัวเมียเนี่ย
ใช่ ตัวนี้ตัวผู้อยู่กลางลูกแล้วเนี่ยไม่เป็นไรสู้ๆหนูสู้ๆ กอตรงๆกอตึง มันยังกัดไม่โดน เอาแล้วเอาเอามันโมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว เอาใหม่เอาใหม่สู้ๆสู้ๆวัดแรงๆเลยที่สุดในชีวิต วัดแรงๆวัดแรงๆนะป่วนไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลับก็กลับมาเร็วเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเออให้มันให้มันให้มันชาร์จเต็มๆ อ่ะขึ้นแล้วเอา
ไม่มีรัน
อืม สรุปวันนี้นะดีมไม่ได้นะ ไม่ได้นะหลายทีมาก หลายทีจริงๆ แล้วพรุ่งนี้เอาใหม่นะพรุ่งนี้เอาใหม่นะแต่ไม่ได้มา
พรุ่งนี้ให้หนูก่อน
ให้หนูเลยไม่ให้ใครแล้วพรุ่งนี้คนเดียวเลย
นี่ หนูขอตัวเดียวพอแล้วหนูจะถ่ายคลิปให้ทั้งวันเลย
อ่า โอ้โหนี่ถ้าพี่ตกเป็นไงวันนี้
ก็พี่แหละแย่งปลาหนู
แย่งตอนไหนวะ
ตัวง่ายๆนี่เอาไปหมด
ไอ้ที่
ให้หนูตก
ไอ้ที่ผ่านมานี่ง่ายทุกตัว
แล้ว
ไอ้ที่ผ่านมานี่ง่ายทุกตัว
และกัดยังดุเลยนะ
โอ้โห
โหยไต่ก็แบบผิดหวังไหม
ผิดหวังดิ แล้วก็เหยื่อที่เราใช้วันนี้นะเป็น Black Mamba นะนี่ก็จะมีที่กาดนะครับไว้ล็อกตัวเบ็ดด้วยเวลาเราลุยป่าแบบที่น้องดีมลุยเนี่ยก็จะลดโอกาสในการติดซุงสวะได้นะครับ แล้วก็ลดอาการติดปลาด้วยนะอันนี้เป็นที่คนนะ
เป็นที่คน
ใช่ขาตีน้ำดังครับปลาชะโดชอบมากนะครับตัวนี้ Black Mamba นะครับ
แต่ขานี่มันยั่วมากเลยนะ
โอ้โหตีดีมากแล้วตอนนี้ก็ยั่วเลยครับฝนเนี่ย
โอ้ ยั่วพี่เดียวพี่เดียวก็ยั่วเนี่ยไต่ก็ยั่วหนูเนี่ย
ฝนมาเลย สรุปว่าวันนี้น้องดีมไม่ได้ปลาโอ้โห
เฟลอะใครบอกว่าตกคอกง่าย
เออ เอออย่า
มันกัดเนี่ยผิวน้ำเนี่ย
พี่บอกเลยนะอย่าดูคลิปเยอะในคลิปอ่ะเขาตัดมาตอนที่ปลากัดแล้วติดแล้วเยอะแล้วมัน
ดิม ไม่แต่หนูอ่ะมันกัดนะแต่คือหนูอ่ะไม่ไม่
อืม
ไม่รู้ไม่จังหวะมันไม่ได้ใช่ไหม
คือ
มันแบบชอบชอบชอบวัดเหยื่อหลุดออกจากปากปลา
บางทีอ่ะ คือ
ขาเหยื่อนี่หายไปเป็นกี่ตัวละ
ตอนตอนตอนที่หนูวัดเนี่ยมีวัดติดปลาหลายครั้งเลยเหมือนกันที่วัดแล้วตึงเลยอ่ะ
แต่แต่ว่าหนูก็เสียข้อเสียคือชอบวัดอย่างนี้
หนูชอบไปวัดเอียงพอจังหวะที่หนูกรอมาหนูเอียงคันอ่ะหนูเอียงไปข้างๆหนูเอียงคันไปข้างๆเอียงไปดิเอียงให้ดูอ่ะทีนี้พอปลากินจังหวะไงจังหวะวัดอ่ะวัดเห็นไหมมันเหลือแค่นั้นเองแต่พี่บอกว่าถ้ายิ้มมาข้างหน้าวัดขึ้นตรงๆอ่ะจังหวะที่เราวัดเนี่ยเห็นไหม
ใช่
มันได้กำลังเยอะ แล้ววัดแรง
แล้วหนูไปติดมาจากไหนเนี่ยตกปลากระพงเยอะไง
ๆไม่มีใครสอน มันไม่เกี่ยวไม่มีใครสอนเลยอ้าวโอเคทุกคนครับฝากไว้ครับ Black Mamba เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันคลิปต่อไปมาดูน้องดีมตกต่อว่าจะได้ปลาหรือเปล่าคลิปนี้ครับ ก็ตามที่เห็นแหละฮะ
เฟลเลย
กัดเป็นร้อยทีไม่ได้ปลาโถเอ้ยวัดอยู่ด้วยสองสามทีนะ
ใช่
ก็ไม่ได้ปลา
มันหลุดอ่ะ
ผมจะฝากไว้นะครับอย่าไปดูคลิปเยอะคลิปตกปลาชะโดที่เห็นว่าง่ายๆความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นบางทีเนี่ยเราไล่ข้อกันข้ามวันข้ามฝั่งเลยก็มีนะกว่าจะได้ตัวนะแต่เขาก็ตัดตอนที่ได้ปลาแล้วก็เยื่อสนุกมาให้ดูถ้าเรามาถ่ายตอนที่ได้ปลาไอ้ไล่เนี่ยวันนี้หนูหนูไล่ตั้งแต่กี่โมงที่ออกมาไล่ตั้งแต่บ่ายสาม
ใช่ ก็เราก็ผัดกันนะอ๋ออ๋อ
ไม่ไม่ไอ้คอกเนี้ย
เออใช่
ไล่ตั้งแต่ประมาณบ่ายสี่โมงแล้วกัน
สี่โมงสี่โมงเย็น
ตอนนี้หกโมงแล้วเนี่ยสองชั่วโมงเนี่ยไม่ได้ตัวเนี่ยเนี่ยคือความจริงความจริง
แต่ถามว่ามันกัดไหมไอ้นั่นอ่ะกัดนะแล้วก็วัดหน้าสั่นไปทีด้วย
มันกัด อ่ะสมมติสมมติพี่ตัดลงตอนดีมได้ปลาเออตกห้านาทีเองได้ว่ะดีว่ะแต่ความจริงแล้วไล่สองชั่วโมง
เออ ใช่
อ่าครับตามในคลิปเลยนะครับโอ
ฝากไปด้วยนะคะ
โอเค Black Mamba ครับฝากเอาไว้ด้วยครับแต่อย่าไปฝากคนนะมันตกปลาไม่ได้โอ้เสียเสียหมดเลย
<laughs> เนี่ยครั้งแรกกับการตกผิวน้ำไงเออวันนี้มาซ้อมโถ
อ่า โอเค อันนี้ซ้อมพรุ่งนี้เอาจริง พรุ่งนี้เปลี่ยนไตด้วยไม่รู้ตาจะดีเหมือนไตนี้หรือเปล่า <laughs> นะโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ